สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับครูคิวแล้วก็ทีมงานอีกเช่นเก่าเช่นเดิมนะพี่น้องเนาะพอดีทีมงานของครูคิวกำลังกำลังเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้องอ่ามื้อนี้เป็นมื้อที่แบบพิเศษสุดๆเลยก็ว่าได้พี่น้องเนาะเป็นมื้อที่ครูคิวคิดแล้วก็ครูคิวฝันมานานว่าอยากจะมาจัดกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งอยู่ที่สถานที่แห่งนี้พี่น้องเป็นโรงเรียนบ้านเกิดของครูคิวเองมีชื่อว่าโรงเรียนประถมน้ำยาวพี่น้องเนาะประถมสมบูรณ์น้ำยาวจะมีน้องๆนักเรียนทั้งหมดอยู่เกือบฮอดสามร้อยคนตามสถิติที่ไปเก็บกำนำครูมื้อก่อนนี่แม่นมีนักเรียนอยู่สามเอ่อสองร้อยเก้าสิบห้าน้องแล้วก็มีครูอาจารย์ทั้งหมดอยู่สิบ สิบฐานพี่น้องเนาะสิบฐานคันถ้าบ่ผิดนะพี่น้องประมาณสิบฐานแล้วก็มีสมาคมพ่อแม่นักเรียนพร้อมเนาะมื้อนี้ถือว่าพวกเพิ่นอยู่ครบเลยพี่น้องนะโซนนี้แม่นโซนของอันทีมงานเฮาเนาะก็จะมีแม่ยกแม่ยกแม่เบนแล้วก็พ่อหลวงอ่าแม่หลวงพร้อมแล้วก็บรรดาเอื้อยครูแล้วก็อ้ายครูหัวหน้าหมวดอ่าที่ว่าอยู่ครบคณะเลยหั้นนะพี่น้องเนาะอ่าการจัดตั้งของโรงเรียนอยู่เบิดเลยอำนวยการห้องอำนวยการพี่น้องตัวนี้จะเป็นหอพักของอ้ายเอื้อยครูเพิ่นเนาะอ่ะหนึ่ง สอง สามหลังสี่หลังตัวนี้พร้อมอ่าแล้วก็ทางที่เราเห็นอยู่ตามนี่แม่นน้องๆนักเรียนเบิดล่ะพี่น้องเนาะจำนวนสามอ่าสองร้อยเก้าสิบห้าน้องนะพี่น้องนี่เดินค่อนข้างกว้างเติบพี่น้อง นี่มีตึกเฮียนอยู่พุ่นพี่น้องเนาะตึกเฮียนอยู่มีอยู่สามตึกตัวนั้นตึกหนึ่งตึกที่สองแล้วก็ตึกที่สามตัวนี้สำหรับตัวอันอยู่ในหันแมนของการพี่น้องแมนของการสำหรับกิจกรรมที่พวกเขาจะเห็นในมื้อนี้ก็คือเป็นการเลี้ยงอาหารน้องๆนักเรียนเนาะพี่น้องก็จะมีหลักๆก็จะมีเลี้ยงเป็นขนมจีนเพราะว่าอ่าครูคิวเคยผ่านไปผ่านมาอยู่อยู่ทางนอกพี่น้องอยู่ทางนอกโรงเรียนอยู่ตามหน้าทางอะนะเขาเจ้าจะมีร้านขายขนมจีนอยู่สามร้านครูคิวเคยไปถามเราว่าอ่าขายขนมจีนก็คือบ้านเฮาเอิ้นข้าวปุ้นนี่แหละพี่น้องขายขนมจีนแล้วก็ขายพวกขนมนี่อันใดได้ขายดีกว่ากันสามคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเบิดว่าข้าวนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นเอามาขายแต่ละมื้อนี่เนาะหมดเลยน้องๆเรานี่มักที่สุดพี่น้องมักที่สุดครูคิวก็เลยเออเฮ็ดกิจกรรมเนี่ยต้องแม่นเลี้ยงขนมจีนเนาะปัจจุบันเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่รอท่าแป๊บเดียว <laughs> ก็มีทางอันนั้นพี่น้องเป็นนมเป็นเครื่องเคียนเราจะเอามามอบให้เนาะก็จะเอ่อคิดไล่มาแล้วแหละว่าน้องๆมีจักคนก็ให้มันไขว้กันเบิดสู่ทุกคนเลยเนาะอ่าพี่น้องก่อนจะอ่ากินข้าวพี่น้องเนาะก่อนจะกินอาหารไอ้ครูเพิ่นว่าสิแจกตรงนี้ให้น้องๆก่อนเนาะเป็นปึ้มเป็นบิ๊กเป็นนมหั้นนะให้น้องๆเอาไปเมียนไว้ก่อนแล้วก็จังกลับมากินอาหารเทื่อนึงพี่น้องเนาะปัจจุบันอ้ายไอ้ครูกำลังรวมรวมแถวอยู่ โอ้หลายเติบพี่น้องพุ่น
ปสี่ผู้ชายปสามผู้ชายปสามผู้หญิงปสองมันบ่นี่ปสองผู้ชายปสองผู้ชายปสองผู้หญิง
เออพวกน้องอยู่ห่างกันนะพวกน้องได้หมดทุกคนดอก คนทางล่างยันบ่ได้อ่ะ เออได้เบิดได้เบิดเอาเผื่อทางล่างจะเข้ากองนะพี่น้อง โอ้ยน้องนี่ลายขนาด
เอ่อ ຕາງໜ້າອຳນວຍການໂຮງຮຽນ ຂໍຕາງໜ້າທີ່ວ່າຂອບໃຈຜູ້ທີ່ອຸປະຖຳກໍຄືອ່ານຊື່ນີ້ຕິ
โดยไปแหละอ่านซื้อ
ເອີ ຄືແມ່ອ້ອຍ ໜອງບົວລຳພູເນາະ ປະເທດໄທ ແລ້ວກໍສອງນີ້ອ້າຍສຸໄນ ພູນພູນເພີ່ມເນາະ
แม่นแหละ
ເພັດຊະບູນ ປະເທດໄທ ສາມກະຜູ້ທີ່ບໍ່ປະສົງອອກຊື່ປະເທດໄທເນາະ ສີ່ອ້າຍພູວົງ ອອສເຕ
ออสเตรเลียอ๋อ
ເຕເລຍເນາະ ເອີຫ້າກະເອື້ອຍມີການການາດາເນາະ ຖືວ່າໃນນາມຂ້າພະເຈົ້າເປັນຜູ້ອຳນວຍການ ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຜູ້ທີ່ວ່າອຸປະຖຳ ທີ່ວ່າຊ່ວຍເຫຼືອເຄື່ອງໃຫ້ແກ່ນັກຮຽນປະຖົມສົມບູນນ້ຳຍາວຂອງພວກເຮົາເນາະ ອ່າ ຂໍຂອບໃຈ
เอาพวกน้องได้เบิดแล้วบ่
ສອງ ສາມ ເອົາປຶ້ມເອົາຫຍັງໄປໃສ່ຖົງໃສ່ຫຍັງໄວ້ຂອງໃຜຂອງມັນ ພາຍເອົາພ້ອມເນາະ
ແລ້ວ
มามา
ເອົາຖ້ວຍບ່ວງມາເນາະ
ຖ້ວຍບ່ວງມາພ້ອມເນາະ
เรียนแถวคือจะนี้คือเก่า
ເອີ ມາລຽນແຖວອີກຄືເກົ່າ ເອົາໄປກ່ອນ
ป้าเป็นเป็นกองพันเลย เข้าตามได้ลูก
ฟ้า นักเรียนทั้งสองห่วงเลย
เอาพี่น้องรายการต่อไปเป็นการแจกขนมจีนนะพี่น้องเนาะน้องๆสังเกตเบิ่งพี่น้องน้องๆแต่ละคนจะเอาถ้วยเอาบวงมาแต่เฮือนเพราะว่าอ่าเฮามาพัวพันกับไอ้ครูมื้อก่อนนี่เนาะไอ้ครูเพิ่นได้แจ้งไปแล้วว่าน้องๆแต่ละคนเอาถ้วยเอาบวงมาพี่น้องเนาะนะพี่น้องจับถ้วยจับบวงมาแต่เฮือนเลยแต่ว่าเฮาจะสังเกตเห็นน้องบางคนเขาจะเอาถุงยางมาพี่น้องเขาจะเอาถุงยางมาเอาถุงยางมาใส่พี่น้องบ่ฮู้ว่าจะกินจังใดแต่ว่าตามที่ครูคิวเคยย่างไปย่างมานี่น้องๆเขาเจ้ากินอยู่แถวหนทางเขาเจ้าใช้ถุงยางกินก็พี่น้อง <laughs> มาเบิ่งนำกัน <laughs> ถ้วยแต่ละคนเอามามาตี้ถ้วยเอามาแถวนี้ดูไผบ่เอามาเอามาเบิดป้าเถอะถ้วยนี่คักบวงดูบวงดู
บ่มา
ป้าถ้วยเอาบ่มีบวงเฮ็ดเฮ็ดจังไดกิน
กินอยู่เฮือน
เอาไปกินอยู่เฮือนอ๋อพี่น้อง
เท้าเท้าเลยช่วย
อันนี้บ่เอาถ้วยมาเอาอันนี้มาใช้เอาคือบ่เอาถ้วยมาใช้เอานะ <laughs> ใช้ถุงยางเอาเฮ็ดจังไดกิน
ลูกหมอคำ
กัดก้นเลยอันนี้ลุงมาคำดิอ๋ออันชื่อชื่อยังก็
มิน
มิน
อ๋อมิลายาดิ
มินตา
อ๋อมินตาว่ะ <laughs> เออเอาถุงยางมาใช้เนี่ยนะเอาถุงยางมาใช้
มินระยะ เอาถ้วยไฟแล้วก็จับเอาไป
สว่ามาเป็นก่อน
วาง
ใจ
แซ่บบ่แซ่บปะแซ่บกินมันอิ่มเด้อเป็นจะได้แซ่บอยู่ติแซ่บปะคนน้องอยู่ปหาเนาะกินหมดแล้วไปเอาอีกเด้อแซ่บหลายบ่กินบ่อิ่มแล้วไปเอาอีกเด้อแซ่บบ่กินบ่อิ่มเด้อไก่สิหมดแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ขายดีขนาดพี่น้อง <laughs> เส้นแห้งอยู่สามกระสอบพี่น้องหมดเลยพี่น้องคน กิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นบ่ได้เนาะพี่น้องถ้าหากอ่าขาดผู้ใหญ่ใจบุญสนับสนุนแล้วก็ขาด เอฟ ซี คอยติดตามให้กำลังใจหั้นนะเนาะสำหรับเคสนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญสนับสนุนมาอยู่ห้าท่านพี่น้องเดี๋ยวครูคิวสิอ่านสู่ฟังเนาะผู้ที่หนึ่งก็คือแม่อ้อยเนาะเพิ่นอยู่หนองบัวลำภูประเทศไทยนั่นแหละเพิ่นโดเนทมาอยู่ สามพัน บาทผู้ที่สองก็คืออ้ายสุนัยหรือว่าพี่สุนัยพูนเพิ่มเนาะอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทผู้ที่สามแม่คนหนึ่งอยู่ทางฝั่งประเทศไทยเพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่ออ่า หนึ่งพัน บาทผู้ที่สี่ก็คืออ้ายผู้วงเนาะเพิ่นอยู่ทางออสเตรเลียพู้นแหละเพิ่นได้ฝากมาอ่าก่อนหน้านี้แล้วเนาะโดนโดนโดนเติบพี่น้อง สามแสนกับห้าสิบพันกีบพี่น้องแล้วผู้ที่ห้าก็คือเอื้อยมีอยู่แคนาดาเนาะสำหรับเอื้อยมีอยู่แคนาดานี่เพิ่นโดเนทมาอยู่หนึ่งล้านกีบเพิ่นอยากให้ครูคิวไปเลี้ยงเขาหรือว่าไปซื้ออ่าอุปกรณ์ให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนที่ครูคิวกำลังไปปรับปรุงให้หั้นนะพี่น้องอ่าแต่ว่าเนื่องจากว่าโรงเรียนหั้นเป็นโรงเรียนที่ขนาดน้อยมีนักเรียนประมาณสี่สิบเจ็ดคนเนาะครูคิวก็เลยแบ่งเอาของเอื้อยมีหั้นอ่ามามาสมทบกับอ่าเคสตัวนี้เพราะว่ามันเป็นเคสที่ค่อนข้างใหญ่เติบเนาะนักเรียนหลายครูคิวแบ่งของเอื้อยมีมาอยู่ สี่แสนกับห้าสิบเอ็ดพันกีบพี่น้องอ่ามีอยู่ห้าท่านสำหรับของเอื้อยมีนี่ยังยังเหลืออยู่ ห้าแสนกับสี่สิบเก้าพันกีบคือครูคิวจะเอาไปจัดสรรก็คือไปซื้อเป็นอุปกรณ์การเรียนคือเก่านี่แหละเอาไปมอบให้กับโรงเรียนที่อ่าครูคิวกับทีมงานกำลังกำลังปรับปรุงอยู่หั่นเนาะมีอยู่ห้าท่านนี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าที่โดเนทกันเข้ามาครูคิวก็ต้องขอขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทั้งห้าท่านแล้วก็ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะที่คอยติดตามเป็นกำลังแห่งใจให้กับครูคิวและทีมงานนะนะขอให้พวกท่านทั้งหลายจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาพี่น้องสำหรับอ่าเป็นรายจ่ายต่างๆที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครูคิวได้จดไว้เบิดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวครูคิวสิขึ้นให้เบิ่งมันก็จะมีหลายอย่างพี่น้องเนาะหลักๆก็จะมีเส้นอะไรเนาะเส้นเส้นหมี่แห้งนะพี่น้องหมูบดนมปึ้มบิ๊กพวกนี้นะเดี๋ยวครูคิวสิขึ้นอ่าถ่ายรูปขึ้นให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะหมดอยู่ที่สองล้านสามแสนกับสามสิบเอ็ดพันกีบพี่น้องเนาะอ่ากิจกรรมในครั้งนี้ก็ถือว่าราบรื่นไปด้วยดีครูคิวก็ต้องขอขอบอกขอบใจเบิดสุผู้สุคนทางทีมงานทางอ่านายครูเอ้ยครูที่ให้ความสะดวกกับสถานที่นะเนาะที่เพิ่นก็โอ้อ้ายเอ้ยครูก็มาช่วยเหลือกันเนาะพร้อมกับน้องๆนักเรียนก็มาช่วยกันก็จึงเฮ็ดให้กิจกรรมครั้งนี้ราบรื่นไปด้วยดีเนาะหมดสุผู้สุคนอ่าทางผู้สนับสนุนทางผู้ติดตามทางทีมงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในคลิปนี้ก็ขออวยพรอีกเทื่อนึงขอให้พวกท่านทั้งหลายมีแต่ชีวิตที่สุขสงบอ่ามีแต่ความร่ำความรวยเนาะอ่าสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาหมดสุผู้สุคนเอาเป็นว่า อ่า พบกับครูคิวได้ไหมในคลิปต่อไปเนาะถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยากให้เคสแบบนี้เกิดเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆบ่ว่าจะเป็นกับโรงเรียนใดก็แล้วแต่ที่ครูคิวเห็นสมควรก็สามารถติดต่อกันเข้ามาทาง LINE ของครูคิวที่ขึ้นอยู่ลุ่มหน้าจอนี้เลยก็ได้พี่น้องโอเคแล้วพบกันพี่น้องสบายดี